สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องหวยลาวขั้นเทพครับ ก็มาตามต่อสูตรนี้กันนะครับ สูตรนี้ปังมากเลยครับ งวดนี้สองตัวบนออกไปที่ ห้าสามครับ เอ็ดก็ได้เน้นไปที่ห้าสามก็ถือว่ามาตามที่เรานัดให้ครับ แต่เราเน้นไปที่ล่างนะครับ ถ้า เอฟ ซี เอาบนล่างก็จะได้สำหรับงวดนี้ครับ สูตรนี้เดินดีครับ เอฟ ซี มี เอฟ ซี ท่านไหนได้ไหมครับ ก็งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เก้าครับ ตามต่อสูตรนี้ หกตัวมันอ้อไว้ที่ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก ห้าสาม งวดนี้ชนซี่ไม่มาครับ แต่ก็ยังดีเราจะคู่ได้ครับ สูตรนี้วิธีใช้ของเราเราใช้ละสิบ ละหน่วยสองครั้ง แล้วก็บวกเก้าคงที่นะครับ สามสองครั้งได้หก หก บวกห้าได้หนึ่ง หนึ่ง บวกเก้าคงที่ก็จะได้ศูนย์ เพิ่มอีกตัว ได้หนึ่งครับ ตัวจับคู่เราใช้ ละแสนบวกเจ็ดคงที่ ศูนย์บวกเจ็ดก็จะได้เจ็ด ตัวเนี้ยมันเพิ่มไปอีกสามแต้มก็จะได้ศูนย์ สามแต้มได้สาม เพิ่มไปอีกสามแต้มก็จะได้หก งวดนี้ชนไปที่ศูนย์นะครับ สูตรนี้ เราก็จะเน้น บนอย่างเดียวเลยครับ เอฟ ซี แต่ก็กันไปที่ล่างด้วยครับ สูตรนี้ห้าเออหกสาม บน เก้าสอง บน ห้าสองก็ไปที่บนนี้ วันนี้หกเก้าก็บน สี่หนึ่งก็บน สองหกก็บน สี่ห้าก็บนนี้ งวดนี้ก็ห้าสาม แอดว่างวดนี้ มันต้องมา ที่สายเหนือครับ ให้ เอฟ ซี สังเกตอย่างนี้ครับถ้าเราเอาสองตัวนะ ก็คือสองตัวเนี้ย ห้าหก ก็มาที่หก หนึ่งสองก็มาที่หนึ่ง แปดเก้าก็มาที่เก้า ห้าหกมาที่หกหลักหน่วยนะเอาแค่สิบหน่วยนะครับ สามสี่ก็มาที่สาม เอ็ดว่าศูนย์หนึ่งตัวเนี้ย ถ้าสูตรของเรายังเดินต่อก็จะ อยู่ที่หลักหน่วยหรือหลักสิบ ศูนย์และหนึ่งนะครับ และงวดนี้เรามองไปที่ตัวชนก็ถือว่าชนไปที่ศูนย์ถ้ามันชนไปที่ศูนย์เราก็จะจับคู่อย่างนี้ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม และศูนย์หก ก็จะมีแค่นี้ นะครับ เอฟ ซี และอีตัวก็คือศูนย์หนึ่ง แอดว่าศูนย์หนึ่งตัวนี้น่าจะไม่มาครับก็เนื่องจากว่าศูนย์ตัวตัวเนี้ยและหนึ่งตัวเนี้ยอย่างน้อยมันมาได้แค่ถึงหนึ่งตัว ถ้างั้นจุดเด่นจะมีสี่คู่นี้นะครับ ตัวเด่นของเราเอ็ดว่า น่าจะไปที่ ศูนย์หก นะครับทำไม เราเน้นไปที่ศูนย์หก ก็เนื่องจาก เราเอาชุดคงที่ครับ เลขคงที่นะก็คือเลขคงที่หนึ่งหกสี่นะครับ หนึ่งหกสี่นี่ก็จะมาทุกงวดเลยครับ เอฟ ซี เออถ้าเราเอาหนึ่งหกสี่นะครับ ถ้าหนึ่งหกสี่ก็มาที่หกเออหนึ่งหกสี่ก็ มาที่หลักพันสี่นะครับ หนึ่งหกสี่ก็พลาดงวดนี้ หนึ่งหกสี่ก็หกมาที่ หลักสิบ หนึ่งหกสี่โอ้งวดนี้มาสามตัวเลยครับสี่ สี่หนึ่งอืมหนึ่งหกสี่ หก หนึ่งหกสี่ก็มาที่สี่ ตัวนี้ก็มาที่สี่ แอดว่า ตัวที่มีโอกาสสูงก็จะไปที่หกศูนย์ และ ศูนย์เจ็ด นะครับสองคู่นี้ เดี๋ยวก็จะไปดูอีกสูตรหนึ่งจะมาสมเทียบดูกับชุดนี้ครับ เราก็จะตามต่อสูตรนี้ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ ยี่สิบห้า สองตัว บนออกไปที่ห้าสามครับ ก็ถือว่าเราเน้นไปที่สายเหนือ ถ้าเราเน้นไปที่สายใต้ก็จะไปที่ เจ็ดหก นะครับ อืมเลขตัวชนก็มา ที่เจ็ดหก ถ้า เอฟ ซี ชอบเอาอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่เราไม่เอาอย่างนี้ ก็คือเราจะเน้นแค่ชุดสองตัว บนครับ ก็ถือว่างวดนี้พลาดไป ก็เข้าแค่สูตรที่สองไปที่สาม ส่วนสูตรที่หนึ่งก็ไม่เข้าครับ ตัวชนจ้าสองสูตรนี้ ถ้ามันชนไปที่สามตัว ก็ถือว่างวดนี้มันก็จะพลาดไปสองงวดยี่สิบสี่งวดพลาดไปสองงวดครับ เอ็ดว่าใช้ได้นะครับ งวดนี้ สูตรที่หนึ่งก็จะได้สี่ ห้า หก และเจ็ด ส่วนสูตรที่สองก็จะได้สาม ถ้าเจอสามก็เอาตัวนี้สามหกเจ็ดเก้า สาม หก เจ็ด และเก้า เราก็จะเอาเหมือนเดิมนะครับสองสูตรนี้ ก็ชนไปที่หก และเจ็ด ถ้าไปที่สองตัว เอ็ดว่าโอกาสเข้านี่สูงครับ จับตาดูให้ดีนะครับตัวชนหกและเจ็ดตัวนี้ ถ้าชนหกและเจ็ดถ้า เอฟ ซี ชอบเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเอาสูตรนี้ ถ้าชนหกก็จะไปที่หกสาม หกหก หกเจ็ด หกเก้านะครับก็ไปที่เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้าอย่างนี้นะ เอฟ ซี งงไหม เดี๋ยวเอ็ดจะเอาสูตรนี้นะครับก็ไปตามต่อสูตรนี้ เอ็ดก็จะใช้สูตรละสิบ บนสองสูตร ก็งวดนี้ ออกไปที่ห้าสามก็ถือว่ามาที่ห้าในละสิบ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่หกสิบตรงนี้ก็ไม่พอเดี๋ยวเอ็ดก็จะเปลี่ยนกระดาษใหม่ครับ สำหรับงวดนี้ จ้าสองสู้วันนี้ก็จะโชนไปที่ สี่เก้าสามหกสองนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่หกสิบของเรา เดี๋ยวเอ็ดก็จะดึงตัวตัวเนี้ยไปนะครับ ก็ได้ดึงมาตรงนี้ เรียบร้อยและสำหรับงวดนี้ ตัวจะคู่กับสู้นี้เราก็จะใช้สู้เดิมสู้เก้าของเราครับ ไปดูสู้นี้ ก็คือเราจะใช้ตัวนี้เลยครับ เอฟ ซี เราใช้ตัวชนจ้าสองสู้หกเจ็ดตัวนี้ เอ็ดก็ได้ไล่ย้อนหลังดูแล้วมันถ้าเราเอาอย่างนี้ โอกาสเข้าก็จะสูงครับ เอฟ ซี เดี๋ยวนะเราก็จะดึงหกเจ็ดไปครับ ก็ได้ดึงมาตรงนี้ งวดนี้เราก็จะเอา แบบเดิมนะครับ จากสองสู้วันนี้ก็จะชนไปที่หก ถ้างั้นงวดนี้ เราให้เด่น ละสิบไปที่หกเม็ดเดียวเลยครับแอดว่างวดนี้ มันก็ต้องมาแน่นอนครับ ถ้าเราเด่นไปที่หก ก็คือเราจะเอาอย่างนี้ ก็คือตัวจับคู่เราจะเอาตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเลยนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด และหกเก้า นะครับ แล้วในที่นี้ เราก็จะเอาอย่างนี้ครับ เอฟ ซี เราก็จะเอาเลข เด่นสิบหน่วยมาคัดเลือกภายในเก้าชุดสิบชุดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ครับ ก็คือเราจะใช้ตัวนี้ แอดก็จะใช้สูตรนี้มาคัดเลือก หมวดนี้ มันเอาไปที่ห้าสาม ก็ถือว่าสูตรนี้มาที่ห้า สูตรนี้เราเน้นสิบหน่วยครับ เอฟ ซี อย่างงงนะครับ สูตรนี้เราจะใช้อย่างนี้ วิธีคิด วิธีคำนวณของแอดนะครับ ก็คือ สี่ตัวมันออกไป เจ็ด หก ห้า สาม ใช้หลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยสองครั้ง บวกห้าคงที่ครับ ก็คือเจ็ด หกสองครั้งก็จะได้สอง บวกห้าคงที่ เจ็ดบวกสอง ได้เก้า เก้า บวกห้าก็จะได้สี่ อืม ได้สี่ครับ ถ้าได้สี่ก็ถือว่าได้ตัวเก้าตัวเนี้ย สี่ ห้า สองละกันหนึ่งนะครับ สูตรนี้ สิบเก้างวด มันก็จะพลาดไปงวดที่สิบแปดส่วนที่เหลือก็เข้านะครับ เดี๋ยวแอดก็จะดึงสี่ห้าสองไปช่วยอีกที เราก็ได้ ดึงมาตรงนี้ครับ สี่ห้าสองหนึ่งโอเคมันก็จะตรงแล้วนะ เราก็จะใช้ตัวนี้มาคัดเลือกภายในสิบคู่นี้ ให้ เอฟ ซี เข้าใจว่า ถึงยังไงก็ต้องเอาภายในสิบคู่นี้ไปด้วยครับ เออ เราก็อยากรู้ว่าภายในสิบคู่นี้ตัวไหนคือตัวเด่น ก็จะคัดเลือกไปอย่างนี้หกศูนย์ก็ถือว่าไม่ติด หกหนึ่งติดหนึ่งหกสองหกสาม ไม่มี หกสี่หกห้า หกหกก็ไม่มี หกเจ็ดไม่มี หกแปดหกเก้าไม่มีครับ ยังเหลือหนึ่งสองสามสี่ สี่คู่นี้ ตัวที่เหลือก็ยังเหลือไปที่หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้า ภายในสี่คู่นี้ เราอยากรู้ว่าตัวไหนคือตัวเด่น ก็มาดูสูตรนี้ แอดก็จะใช้สูตรนี้มาคัดเลือกอีกทีครับ สูตรนี้ก็ จะเป็นสูตร ดี หนึ่ง ตัวตัวนี้คือ ดี หนึ่ง และ ตัวนี้ก็คือ ดี สอง ครับ งวดนี้ออกไปที่ห้าสาม ตัวชน ดี หนึ่ง สาม ตัวนี้ก็มีสามก็ถือว่าจับคู่ไปที่ห้าสาม นะครับสูตรนี้เดินดีครับ เอฟ ซี เก้าก็คงจะรู้ครับสูตรนี้ ถ้า เอฟ ซี ชอบสูตรนี้ก็เอาสิบหน่วยมาจับคู่กับชุดนี้ได้เลยครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่หนึ่งร้อยเจ็ดเดี๋ยวเอ็กก็จะเดินสองสูตรนี้ไปครับ ก็ได้เดินมาตรงนี้ครับ ในที่นี้เราก็จะหาตัวชนจ้า ดี หนึ่ง และ ดี สอง ตัวชนจ้าสองสูตรนี้มาทุกงวด แปดไม่มีเจ็ด ตัวเนี้ยมีเจ็ด ก็เจ็ดก็ดึงมาตรงนี้ครับ สอง สอง เก้าไม่มีห้า ตัวเนี้ยมีห้า สามและสี่ สาม สี่ ถ้ามันชนไปที่ห้าตัว มาแน่นอนครับ เอฟ ซี เราจะเอาอย่างนี้เราจะเอาตัวชนภายในห้าตัวนี้มาคัดเลือกตัวตัวเนี้ยตัวที่ติดอยู่ในวงตรงนี้ ก็ถือว่าหกหนึ่งไม่มีครับ หกสองก็ตัดไม่ลงเนื่องจากมันติดสอง หกสี่ หกห้าเหลือสามคู่นี้ คู่เด่นของเราครับ หกสอง หกสี่ และหกห้า แอดว่าภายในสามคู่นี้นะครับ เอฟ ซี เราก็จะเน้นไปที่ตัวเนี้ยหกสอง ทำไมเราเน้นไปที่หกสอง ถ้าเราเอาเลขคงที่หนึ่งหกสี่มาคัดเลือกภายในสามคู่นี้ แอดว่าหกสี่ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้นะครับก็คืออย่างนี้เดี๋ยวแอดจะอธิบายให้ เลขคงที่ หนึ่ง หกสี่ ภายในหนึ่งหกสี่ตัวเนี้ยแอดว่า อย่างน้อยมันมันมาได้แค่ถึงหนึ่งตัวนะครับถ้ามาได้แค่ถึงหนึ่งตัว หกสี่ตัวเนี้ยน่าจะไม่เด่นหกห้า อืมหกห้าตัวเนี้ย แอดว่าน่าก็จะไม่เด่นครับ ก็คืออย่างนี้ครับ มันไม่ออกเลขพี่น้องละมั้งงวดนี้ ถ้า ไม่ออกเลขพี่น้องแอดว่าหกห้าน่าจะไม่เด่น นะครับ ถ้าชุดสู้ยังคงเดินต่อก็จะมีแค่เม็ดเดียวก็คือหกสองเลยครับ เอฟ ซี แต่หกสองตัวเนี้ยมันจะไม่ชนกับสู้นี้ ก็คือสู้นี้อืม ตัวเนี้ยมันไม่มีหกสอง นะครับมันจะมีหกศูนย์และหกหนึ่งถ้าสมมุติว่างวดนี้เราเพิ่มไปอีกหนึ่งตัว ตัวเนี้ยก็จะเป็นที่หกสอง เออ อย่างนี้ครับแต่ถ้าเราไล่อย่างนี้สองตัวเนี้ยมันจะเข้าดีครับ ก็คือศูนย์และหนึ่งตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่สิบหน่วยนะครับ ถ้างั้นแอดว่า หกสองไม่มาก็ ต้องไปที่หกหนึ่ง และหกศูนย์ ก็แค่สามคู่นี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะมาสรุปอีกทีครับ ก็จะไปตามต่อสูตรนี้กันนะครับ สูตรนี้ ก็เข้าไปที่ห้าสามตรงๆ เดินมาได้กี่งวด มันก็จะพลาดแค่งวดที่เก้าก็ถือว่ามันมาแค่ตัวชนครับ เอฟ ซี งวดนี้ไปที่สามแปดล่างงวดนี้ห้าสาม ก็จะไปต่องวดที่สิบสอง สำหรับวิธีคิดของเราครับ สูตรที่หนึ่ง พัน บวกสิบบวกแปดของที่นะครับ ส่วนสูตรที่สองพันสองครั้งสิบสองครั้ง แล้วก็บวกแปดคงที่ครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนกระดาษใหม่ครับ งวดนี้งวดที่สิบสอง สูตรก็ตามนี้ครับ เจ็ด บวกห้าได้สองใช่ไหม สองบวกแปดคงที่ก็จะได้ศูนย์ เอ๊ะสูตรเนี้ยมันเพิ่มไป เท่าไหร่นะ สูตรเนี้ยมันเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวครับ ก็จะได้หนึ่งครับ อืม ก็น่าสนใจนะครับ เอฟ ซี สูตรนี้ ก็งวด สูตรที่สองเราก็จะใช้พันสองครั้งสิบสองครั้ง สองเจ็ดสิบสี่ สองห้าสิบ ศูนย์บวกสี่ก็จะได้สี่ สี่บวกแปดคงที่ได้สอง สอง สาม และสี่ อืม สูตรนี้ก็จะได้อย่างนี้ ก็จับคู่ไปที่ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ นะครับ คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเอสจะมาสรุปอีกทีว่าจะได้ชุดไหน คือชุดเด่นและจะให้เลขวิ่งตัวไหนนะครับ ครับ สวัสดีครับ